เร็วเลย อย่าไล่มันเร็ว
สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้ก็ พาเด็กๆหน่อยครับ ลูกหลานเลยครับ
นี่ก็เขาหน้านี่
นั่นไล่ มาเลาะท่งครับมาเบิ่งเขาหน้าปั้งพี่น้อง
เราเรา ทง
มาเปล่งน้ำออก มันเขามันก็จะได้เกี่ยวแหละพี่น้อง หางเหลืองป้ายเหลืองนี่ที่เขาเอิ้นนะครับ สิไปเปล่งน้ำออกจากหน้าครับ โอ้หญ้าก็งามคักพี่น้อง โอ้ยเสียดายอยู่ใกล้ตัดไปให้งัวนี่ อ้าแต่เจ้าของนาจะมาตัดเองเหรอครับนี่ ตรงนี้นะครับถึงแล้วครับนี่ ถึงแล้วถึงแล้วนี่ครับ สำนีกับพวกเกี่ยวแล้วพี่น้องตามหลัก นี่ครับ แต่ว่าบริสามเลยพี่น้องเด้อปล่อย หวานแล้วปล่อยเลยครับ ก็ห่วงก็สมบูรณ์ดีครับ โอ้ยก็โอเคอยู่ครับ ถือว่าผ่านอยู่แต่หัก บริสามเอา สามไรนี่ครับ อ่ะ เปล่งน้ำกันพี่น้อง
อืมของเราเขียวแล้วอ่ะ
มันมีผ้าเล็กน้อยมาเล่นน้ำครับ
อืม
เล็กน้อยเยอะ
สวัสดีพี่สวัสดีน้องนะครับสวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับผมชื่อน้องหยังครับ
ผมซื้อน้องนี่ครับ
น้องหยังน้องนี่น้องหยังก็น้อง
น้องเมฆ
น้องมาร์คอันนี้น้องมิก
น้องน้องมาร์ค ฝาก
เด้สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีคร
ฝากให้สวัสดีสวัสดีครั
บโอั
บอืม
พาให้
้ย
นี่นั่นไรครับ
น้องเมฆ มาหาพ่อแม่มานี่
สวัสดีค่ะ
ครับนี่
มื่อนี้ไปตามบันเบิดครับ
ตามบนเบิด
<laughs>
วันนี้น้องมีสมาน้องมาร์คสมาหยังครับ
ไปตามบันเบิดพูด
โอ้ยของเราจะพอเกี่ยวแล้วนะเนี่ย
สิมาหยังวันนี้สิมาหยัง มากับปูมาหยัง
มื่อนี้สิมา
ฮะ
มาเบิ่งข่าวหน้าปั้งครับ
เบิ่งเขาหน้าปัง
นี่
ไปไป
ครับเปล่งน้ำครับนี่เปล่งน้ำออก ให้มันบกครับ
ไป ไป น้อยรับไปรับไป
เดี๋ยวค่อยเอาคนนี้แหละ อย่าไปใส่ละไปใส่ละพ่อบ่ต้องมา อย่าเพิ่มมันอย่าเพิ่มมัน เฮ้ยคนนี้ก่อน
มันจะพ่อเกี่ยวเหรอเดินนี่เฮ้ยของเฮา
พอแล้วมันติดตามมันก็มันก็หาหลุนหลังหลุนแรก
เพราะรถจะเข้ามาเกี่ยวได้ไงอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการพี่น้อง มาเป็นน้ำเขาครับน้ำมันไหลสิเปลงออกให้มันแห้งแล้วครับ ตอนนี้ก็ เหลืองแล้วก็สิพ่อเกี้ยวแล้วครับเหลือรุ่นหลังๆมันสิไม่ถอกหลังถอกก่อนก็มีครับบ่ถอกบ่สำคัญเนาะเขา เขาหน้าปีหน้าปัง หน้าปีถอกดีอยู่ทำกันเรียบเลยแต่หน้าปังนี่ถอก บ่สำคัญพี่น้อง
เฮ้ยอย่าจับอย่าจับ
อย่าอย่าลูกแล้วอย่าอย่าอย่า
มาร์กเอ้ยมาร์กมาร์ก
ไป เอาไป
อย่ามาห้อยอม
ครับพี่น้องมาหน้านี่ก็เบ่งน้ำได้แล้วครับเดี๋ยวกลับ โอ้เดี๋ยวไปอีกหน้าอีกหน้านึงครับวันนี้จะไปสามหน้านะครับ ปล่อยน้ำ เป่งน้ำออกจากเขาครับ
กับเบอร์พักกันบอใส่รองเท้าเนาะ ไปครับ
ไปอีกหน้านึงครับ หน้านี้เสร็จภารกิจแล้ว นี่ครับ เด็กน้อยสองโตนี่ครับ อยู่ เดี๋ยวออกมาทงนี่โอ้ยมีความสุขหลายนี่ กันอยู่บ้านนี่ห้องอยู่หันแหละเดี๋ยวกูเห็นมึงมึงเห็นกูอยู่นั่นแหละ กันเดี๋ยวออกมาทงมาเลาะมาเล่นน้ำขี้ต้มนี่มาก มาพี่น้องขึ้นรถแล้วครับ ไปหน้าอีกหน้าหนึ่งต่อครับ พี่น้องครับเบิ่งห่วงครับนี่ใส่ได้เลยแหละครับนี่หน้าปั้งครับ ถือว่า ผ่านอยู่ครับหน้านี่ครับนี่ นี่สามีกับพวกเกียวได้พี่น้องแต่หัก มองแน่ก็กำลังถอกก็เลยต้องล่อครับนี่ล่อกันแต่รถเขาบ่ทันลงมาครับ รถเกียวยังบ่ทันพร้อม กันเกียวเกียวพร้อมกันแหละครับอาทิตย์หนึ่งก็สิหายเบิดแหละ แล้วนี่ครับลุงมองแล้วครับรถมามันสิบแล้วครับรถเกียว พุ่นครับ คลองน้ำพูนเล็กน้อยพูน ใกล้ๆพุ่นแล้วครับ ให้เพิ่งครับ พุ่นครับ เสร็จภารกิจไปสองหน้าแล้วครับ ไปหน้าที่สามครับ ไปพี่น้องขึ้นซาเล้งเรียบร้อยแล้วครับ หน้าเดิน
หน้าแดง
ฮ่า
หนูอยากเล่นกับข้องจะใต้